ณ ดินแดนที่ท้องทะเลและก็ท้องฟ้านั้นบรรจบกัน เรื่องราวของเทพธิดาแห่งการเดินทางเริ่มต้นขึ้น มาจู หรือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ที่ชาวจีนนั้นเชื่อกันว่าเป็นผู้คุ้มครองการเดินทาง และศรัทธาของเธอนั้นได้ร่องรอยมาสู่ดินแดนไทย จนได้กลายเป็นตำนานแม่ย่านาง ที่ยังคงอยู่ในความเชื่อของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของมาจูนั้นได้เริ่มต้นจากเด็กหญิงผู้หนึ่งที่ชื่อว่าหลินโมเนียง เธอเกิดในปีคศ 960 ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในมณฑลฟูเจียนของประเทศจีน โมเนียงเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของครอบครัวชาวประมง แม้จะเติบโตมาในความเรียบง่าย แต่เธอนั้นกลับมีสิ่งที่ทำให้เธอนั้นแตกต่างจากผู้คนทั่วไป หลินโมเนียงนั้นมีความสามารถพิเศษที่หาได้ยาก เธอนั้นสามารถทำนายสภาพอากาศและก็คอยเตือนชาวประมงในหมู่บ้านเกี่ยวกับพายุและก็อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เธอได้ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้มากมาย ตำนานนี้เล่าขานถึงเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ชื่อของหลินโมเนียงเป็นที่รู้จัก คือวันที่พ่อและก็พี่ชายของเธอนั้นต้องเผชิญกับพายุร้ายกลางทะเล โมเนียงนั่งสมาธิส่งจิตช่วยเหลือพวกเขา แม้ร่างกายของเธอนั้นจะอยู่บนฝั่ง แต่จิตใจของเธอนั้นกลับไปปรากฏอยู่บนเรือ ช่วยให้พวกเขานั้นรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ หลังจากโมเนียงเสียชีวิตในวัยเพียง 28 ปี เรื่องราวของเธอนั้นไม่ได้จบลง แต่กลับมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ชาวบ้านเชื่อว่าเธอนั้นได้กลายเป็นเทพธิดาที่คอยปกป้องพวกเขาในท้องทะเล ชื่อของเธอในฐานะมาจู แปลว่าพระแม่ย่าแห่งท้องทะเล จึงถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา ศาลเจ้ามาจูถูกสร้างขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศจีน โดยเฉพาะในมณฑลฟูเจียนและกวางตุ้ง ไม่ใช่แค่การสวดมนต์เพื่อความปลอดภัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงกันของชุมชนและชาวประมง ในยุคนั้นการค้าขายทางทะเลนั้นรุ่งเรือง ชาวจีนนั้นได้อพยพไปยังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงสยาม ความเชื่อในเรื่องของมาจูก็เดินทางมากับพวกเขา โดยเฉพาะในช่วงที่เจิ้งเหอ ผู้นำกองเรือสมบัติของราชวงศ์หมิง ได้เดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ เจิ้งเหอ ผู้ซึ่งมีความศรัทธาต่อมาจู ได้จัดพิธีบวงสรวงขอบคุณเทพธิดาในทุกครั้งที่รอดพ้นจากพายุร้าย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ชาวสยามในยุคนั้นเริ่มรู้จักมาจู เมื่อศรัทธาของมาจูมาถึงสยาม มันได้ผสมผสานกับความเชื่อพื้นบ้านของไทยเรื่องขวัญ คนไทยนั้นเชื่อว่าทุกสิ่งมีวิญญาณที่คอยคุ้มครอง โดยเฉพาะเรือหรือยานพาหนะ ซึ่งเกิดพิธีบวงสรวงแม่ย่านาง ผู้คุ้มครองยานพาหนะขึ้น ในปัจจุบันพิธีบวงสรวงแม่ย่านางยังคงเป็นพิธีสำคัญในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันสงกรานต์ ชาวเรือมักจะจัดพิธีเซ่นไหว้ด้วยของเซ่นไหว้ที่หลากหลาย เช่นพวงมาลัย น้ำแดง เพื่อขอให้แม่ย่านางคุ้มครองเรือและยานพาหนะของพวกเขา นอกจากการเซ่นไหว้ ผู้คนยังมีความเชื่อว่าการดูแลเรือหรือรถยนต์ให้สะอาดนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการเคารพแม่ย่านาง และนำมาซึ่งความโชคดี ตำนานของมาชูและแม่ย่านางคือเรื่องราวที่แสดงถึงพลังของศรัทธา แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีศรัทธานี้ก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คน และกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมจีนและไทยอย่างงดงาม ในทุกการเดินทางบนท้องทะเลหรือถนนหนทาง ขอให้แม่ย่านางคุ้มครองคุณเสมอ